เดี๋ยวเรามาดู ลูกปืนล้อหน้าแตกนะครับ มันก็จะหลวมแบบนี้เลยนะครับ หลวมก็แก๊กก็แก๊กนะครับ อาการของมันคือเวลาที่เราขี่เนี่ย มันจะทรงตัวไม่ค่อยอยู่นะครับ มันจะส่ายไปส่ายมานะครับ อันนี้คือล้อหน้าแตกนะครับ ส่วนสาเหตุนะครับ สาเหตุที่ทำให้ ลูกปืนล้อหน้าแตกนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น ซีลกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้มันจะมีซีลกันฝุ่นอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าซีลกันฝุ่นมันแตกหรือว่า มันเสื่อมสภาพเนี่ย มันจะทำให้ เศษดิน เศษทราย แล้วก็น้ำนะครับ เข้าไปโดนลูกปืนนะครับ พอพวกดินทรายหรือว่าน้ำเข้าไปโดนลูกปืนเนี่ย มันจะทำให้ลูกปืนเรา เสียนะครับ เสื่อมสภาพนะครับ มันก็เลยทำให้ลูกปืนเรา หลวมลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้เราจะต้องได้ทำการเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลด้วยนะครับ ซีลตัวนี้มันแตกแล้วนะครับ เนี่ยมันแตกแล้ว มันก็เลยทำให้ทั้งฝุ่นทั้งน้ำนะครับ เข้าไปในลูกปืนนะครับ ลูกปืนก็เลยเสียไวแตกไวนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าบูชตัวนอกนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าบูชตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็เปลี่ยนบูชด้วยนะครับ ประเด็นสำคัญคืออย่าให้ฝุ่นกับน้ำเข้าไปโดนลูกปืนนะครับ ถ้าฝุ่นกับน้ำนะครับ เข้าไปโดนลูกปืน มันจะทำให้ลูกปืนเราเสียหายอีกนะครับ ครับ หลวมมากนะครับ